รายการ ทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับดิฉันนางสาวณัฐการเอี่ยมชมเป็นผู้รายงานข่าวค่ะ พระราชวิสุทธิประชานาถพร้อมด้วยนายอำเภอเมืองลพบุรี เยี่ยมชมการทำหน้ากากอนามัยแบบผ้าของเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งยอดรวมในขณะนี้กว่า ห้าหมื่น ชิ้น เตรียมพร้อมแจกให้แก่ประชาชนค่ะ ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นำพระราชวิสุทธิประชานาถหรือพระอลงกต ติกขปญโญ เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ และนายสินาธรโอเอี่ยม นายอำเภอเมืองลพบุรี เยี่ยมชมการทำหน้ากากอนามัยแบบผ้าของจิตอาสา ข้าราชการ คณะครู พนักงาน ที่ร่วมกันทำหน้ากากอนามัยแบบผ้า เพื่อนำไปแจกให้แก่ประชาชน โดยได้ยอดรวมของหน้ากากอนามัยมากกว่า ห้าหมื่น ชิ้น ซึ่งบางส่วนได้มีการบรรจุใส่ถุง เตรียมพร้อมแจกให้กับประชาชนในพื้นที่ในเร็ววันนี้ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เปลี่ยนศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี ให้เป็นโรงงานผลิตหน้ากากอนามัยแบบผ้าขนาดย่อม ซึ่งสามารถผลิตหน้ากากอนามัยได้มากกว่า สามพัน ชิ้นต่อวัน ซึ่งการจัดทำหน้ากากอนามัยแบบผ้าของเทศบาลเมืองลพบุรี ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลเมืองลพบุรี เช่นจักรเย็บผ้า ผ้าสาลู ผ้าคัตตอน ด้าย กรรไกรตัดผ้า ยางยืด เตารีด เป็นต้น โดยมีจิตอาสา อสม ข้าราชการ คณะครู พนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าร่วมทำหน้ากากอนามัยเป็นจำนวนมาก โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ตั้งเป้าทำหน้ากากอนามัยให้ได้ หนึ่งแสน ชิ้น พร้อมนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชน ซึ่งมาตรการการทำหน้ากากอนามัยแบบผ้าของเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นหนึ่งในมาตรการป้องกันการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และเป็นการแก้ไขปัญหาหน้ากากอนามัยขาดแคลน หายาก และมีราคาแพง โดยวัสดุที่ใช้ในการทำหน้ากากอนามัยแบบผ้าเช่นผ้าสาลู และผ้าเส้นใยสังเคราะห์ ใช้สำหรับป้องกันฝุ่นละอองขนาดใหญ่ และฝุ่นละอองที่กระจายอยู่ในอากาศ และป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ส่วนแรงงานที่มาร่วมกันทำหน้ากากอนามัยแบบผ้าในครั้งนี้ เป็นกลุ่มจิตอาสา อสมเทศบาลเมืองลพบุรี ข้าราชการ คณะครู พนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ประชาชนทั่วไป ที่เสียสละเวลามาช่วยในการเย็บหน้ากากอนามัยแบบผ้า ซึ่งหน้ากากอนามัยแบบผ้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการอยู่ เป็นหน้ากากอนามัยที่สามารถนำไปซักด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้นอกจากจะประหยัดจากการนำกลับมาใช้ซ้ำได้แล้ว ยังเป็นการลดขยะไปในตัวอีกด้วย ด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี อยากให้ทุกคนรอดพ้นในวิกฤตครั้งนี้ให้ได้ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จึงได้ระดมจิตอาสา ข้าราชการ คณะครู พนักงาน ให้ร่วมกันทำหน้ากากอนามัยแบบผ้าสำหรับตัวหน้ากากอนามัยนั้นถูกผลิตออกมาเป็นผืนผ้าสองชั้น สามารถกรองสิ่งคัดหลั่งได้ ใช้เนื้อผ้าที่ได้รับมาตรฐาน โดยหน้ากากอนามัยแบบผ้าของเทศบาลเมืองลพบุรี สามารถใช้แล้วนำไปซักทำความสะอาดได้ เทศบาลเมืองลพบุรีคุมเข้ม ผู้ที่เข้ามาติดต่อราชการในสำนักงาน ต้องผ่านจุดคัดกรอง ต้องสวมหน้ากากอนามัย ด้านสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรี ก็ออกมาตรการช่วยประชาชน ผู้มีรายได้น้อย ด้วยการลดอัตราดอกเบี้ยค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ตั้งจุดคัดกรองไวรัสโควิด สิบเก้า ด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี โดยได้คัดกรองข้าราชการ พนักงาน รวมทั้งผู้มาติดต่อราชการ ก่อนเข้ามาในสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี โดยได้ใช้เครื่องวัดอุณหภูมิ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของข้าราชการ พนักงาน และผู้มาติดต่อราชการทุกคน โดยมีการปิดประตูสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีด้านข้าง ทั้งสองประตู ให้สามารถเข้าได้เพียงประตูเดียว คือประตูด้านหน้า โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการเป็นประจำทุกวัน เพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่ข้าราชการ พนักงาน และผู้มาติดต่อราชการ ณ สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งผู้มาติดต่อราชการที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่มาติดต่อราชการ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า การดำเนินการตั้งจุดคัดกรองเป็นมาตรการเข้มข้นในการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นสถานที่ราชการที่มีประชาชนมาติดต่อราชการเป็นจำนวนมาก ด้วยความห่วงใยประชาชนจึงได้สั่งการให้ปิดประตูเข้าออกด้านข้างทั้งสองประตูให้ใช้ได้เพียงประตูด้านหน้าประตูเดียว เพื่อให้ผ่านจุดคัดกรองของเจ้าหน้าที่ซึ่งหากพบว่ามีไข้สูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ให้นั่งพัก และจะทำการตรวจวัดอุณหภูมิอีกครั้ง ถ้าไข้ยังไม่ลด จะทำการแจ้งเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีทันที เพื่อจะได้ดำเนินการซักประวัติ และดำเนินการคัดกรองตามขั้นตอนต่อไป อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนที่มาติดต่อราชการที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยเพื่อความปลอดภัยแก่ทุกๆคนทั้งนี้หากข้าราชการพนักงานและประชาชนทั่วไปออกจากสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีและกลับเข้ามาใหม่ก็จะต้องตรวจวัดอุณหภูมิซ้ำด้วยเช่นกัน พร้อมกับฝากประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีได้ช่วยกันตรวจเช็คสุขภาพของตนเองรวมถึงช่วยกันคัดกรองผู้ที่อาจมีอาการป่วยในบ้านหรือชุมชนของตนเองหากพบว่ามีผู้ที่มีความเสี่ยงให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีพร้อมกันนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เพิ่มมาตรการการเว้นระยะห่างโดยได้สั่งการให้ทุกส่วนราชการของเทศบาลเมืองลพบุรีที่มีประชาชนเข้ามาใช้บริการจำนวนมากเพื่อลดความแออัดและการใกล้ชิดกันของประชาชนเช่นที่กองการประปาเทศบาลเมืองลพบุรีงานทะเบียนราษฎรกองคลังเป็นต้นโดยได้มีการจัดเก้าอี้ให้นั่งห่างกันการตีเส้นห่างระหว่างประชาชนผู้ใช้บริการกับข้าราชการพนักงานผู้ให้บริการนอกจากนี้ยังมีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่มีความเสี่ยงในการสัมผัสใกล้ชิดประชาชนให้สวมหน้ากากอนามัยและสวมถุงมือทุกครั้งทั้งนี้มาตรการการเว้นระยะห่างเป็นมาตรการที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดเพิ่มเติมอีกมาตรการหนึ่งทั้งนี้เพื่อความเป็นมาตรการหลีกเลี่ยงการแออัด จัดระเบียบประชาชนให้มีการกระจายตัวไม่อยู่รวมกันหนาแน่นหรือรวมอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนจำนวนมาก ซึ่งจะช่วยลดโอกาสเสี่ยงของการแพร่กระจายเชื้อที่อาจติดต่อกันจากสารคัดหลั่งของแต่ละคนได้ ด้านสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีมีนโยบายในการช่วยเหลือประชาชน ในช่วงที่ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดโดยสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งในหน่วยงานภายใต้การบริหารงานของเทศบาลเมืองลพบุรี และปฏิบัติตามข้อสั่งการสำนักงานคณะกรรมการการจัดการสถานธนานุบาลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยและขยายระยะเวลาไถ่ถอนทรัพย์จำนำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากผลกระทบของการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนในการดำรงชีพกับผู้จำนำซึ่งเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยและมีผลกระทบต่อภาระหนี้ให้กับโรงรับจำนำทำให้ไม่สามารถชำระดอกเบี้ยได้ทันตามกำหนดเวลา ทางสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีจึงมีมาตรการผ่อนผันหรือยืดระยะเวลาในการชำระหนี้แก่ผู้จำนำที่ได้นำมาจำนำในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ขยายเวลาไถ่ถอนทรัพย์รับจำนำไปอีกเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนับจากวันครบกำหนดระยะเวลาตามกฎหมายคือตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั๋วจำนำที่มีมูลค่าไม่ถึง ห้าพัน บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า บาท ห้าพัน บาทขึ้นไป คิดอัตราดอกเบี้ย หนึ่ง บาท พร้อมขยายระยะเวลาตั๋วจำนำ จาก สี่ เดือน สามสิบ วัน เป็น ห้า เดือน สามสิบ วัน ซึ่งมาตรการดังกล่าวจะสามารถช่วยแบ่งเบาภาระของประชาชนในช่วงที่ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันณัฐการและทีมข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ให้การติดตามมาโดยตลอดค่ะแล้วพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ